เครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อ SHARP นะครับผม อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับผม เมื่อเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับผม ไฟดับทั้งบ้านนะครับ เบรกเกอร์ตัดนะครับผม ไปทำการแกะเครื่องแล้วก็ test เครื่องดูนะครับ นี่คือข้างในเครื่องนะครับ ผมจะทำการต่อสายไฟนะครับ เพื่อทดลองเครื่องนะครับ ปลั๊กไฟมาต่อเข้าในส่วนของตัวเบรกเกอร์นะครับ ผมจะทำการ test ระบบไฟก่อนนะครับ ว่าระบบไฟอะไรปกติหรือเปล่านะครับ ผมจะถอดในส่วนของตัวไฟที่มาเลี้ยงในส่วนของตัวขาฮีตเตอร์นะครับ ของหม้อต้มนะครับ ออกข้างหนึ่งก่อนนะครับ และจะใช้ในส่วนของตัวหลอดไฟนะครับ ต่อแทนในส่วนของตัวฮีตเตอร์นะครับ ของตัวหม้อต้มนะครับ อีกด้านหนึ่งต่อด้านล่างนะครับ ปากคีบ คีบด้านล่างนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาต่อทดลองเครื่องนะครับ จากนั้นผมทำการเสียบปลั๊กนะครับ เพื่อ test เครื่องนะครับ ทำการเปิดสวิตช์ volume นะครับ ตัวนี้จะยังไม่มีไฟอะไรติดสักอย่างเลยครับ ไฟแสดงผลก็จะไม่ติดนะครับ คือเครื่องรอน้ำเข้าเครื่องก่อนนะครับ เครื่องถึงจะทำงานนะครับ ผมจะทำการลองในส่วนของตัวน้ำเข้าเครื่องนะครับ ผมจะใช้ในส่วนของตัวไขควงนะครับ ใครสะดวกใช้แม่เหล็กก็ได้นะครับ ต่อในส่วนของตัวดีดสวิตช์นะครับผม ผมจะใช้ในส่วนของไขควง แย่เข้าไป ข้างในนะครับ สังเกตหลอดไฟนะครับ จะติดแล้วนะครับ ทำการปรับวอลุ่มนะครับ หลอดไฟจะสว่างจ้าเลยนะครับ ถ้าเทียบได้อย่างนี้ก็คือระบบไฟปกตินะครับ ระบบไฟของตัวเครื่องนะครับผม ที่ผมใช้ในส่วนของตัวไขควงในการเทส แทนแม่เหล็กนะครับ ในส่วนของตัวนี้ครับ เพื่อผมจะเทสว่าตัวลูกลอยแม่เหล็ก ที่อยู่ข้างในวาล์ว น้ำเข้าหรอครับ มันดีหรือเปล่านะครับ บางครั้งลูกลอยแม่เหล็กข้างในไม่ดี เราใช้ในส่วนของตัว แม่เหล็กมาดอกแทนอย่างเงี้ย ของตัวดิสวิตช์หรอครับ มันก็จะสามารถทำงานได้ปกติ เวลาเราไปลองกับน้ำจริง บางครั้งก็เกิดปัญหาในส่วนนี้ พวกตะไคร่พวกอะไรไปจับในส่วนของตัวแม่เหล็กหรอครับ ทำให้การ ขยายในส่วนของตัวสนามแม่เหล็กมันไม่ดีหรอครับ อาจมีปัญหาทีหลังนะครับ เวลาเราไปติดตั้งนะครับ เทสแค่แย่เข้าไปครับ ตัวลูกลอยก็จะดันในส่วนของตัวแม่เหล็ก มาโดนในส่วนของตัวดิสวิตช์หรอครับ ทำให้เครื่องทำงานนะครับ ทำการถอดปลั๊กก่อนนะครับ ทุกครั้งนะครับ จากนั้นนะครับผมเมื่อระบบไฟอะไรปกติเลยนะครับ ผมจะทำการวัดในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ว่าหม้อต้มมัน ซัดตรงกาวหรือเปล่านะครับ ไฟถึงดับทางบ้านนะครับ เวลาลูกค้าไปใช้งานนะครับ ตั้งมิเตอร์อยู่ที่ คูณ สิบเค นะครับ ขาฮีเตอร์นะครับ ขาในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ สองขานะ ข้างล่างนะครับ ในข้างบนนะครับ ทำการวัดความต้านทานนะครับว่าฮีเตอร์ขาดหรือเปล่านะครับลำดับแรกนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับ มีความต้านทานนะครับ ผมจะวัดในส่วนของตัว ไฟช็อตไฟรั่ว ของตัวฮีเตอร์รั่วลงกาวนะครับผม สายจับที่ขั้วฮีเตอร์ข้างหนึ่งนะครับ ที่ขาฮีเตอร์นะครับ ส่วนหนึ่ง จับที่ในส่วนของตัวโครง ถังน้ำร้อนนะครับ ตัวนี้ขึ้นนะครับผม ขึ้นนี้คือในส่วนของตัวนี้ ฮีเตอร์รั่วลงกาวนะครับช็อตลงกาวนะครับผม เมื่อต่อไฟเข้าไปนะครับ ต่อไฟเข้านี่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟก็จะรั่วลงในส่วนของตัว ถังน้ำร้อน จากถังน้ำร้อนมันก็จะมีส่วนของตัวกาว ก็คือสายดินนะครับผม ไฟก็จะรั่วลงในส่วนของตัวสายดิน มันก็จะลัดวงจรและทำให้เบรกเกอร์ที่บ้านนะครับผม ตัดตลอดนะครับ เวลาเปิดใช้งานนะครับ ตอนนี้มีอะไรเสียชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ ซอสลงกาวนะครับ อ่า นี่คือหม้อต้มตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนหม้อต้มเข้าในวงจรนะครับ ก่อนอื่นผมจะถอดในส่วนของตัวหม้อต้มตัวเก่าออกก่อนนะครับ มีน็อตนะครับผม ทางน้ำออกนะครับ สองตัว ทางน้ำเข้าอีกสองตัวนะครับ น็อตที่ยึดในส่วนของตัวหม้อต้มหนึ่งตัวนะครับ ตัวล็อกหม้อต้มออกก่อนนะครับ จากนั้นก็จะขยับง่ายกว่าครับ ดีกว่าไม่เอาออกสองตัวแล้วครับผม ส่วนนี้จะเป็นคลิปล็อกนะครับ ดึงออกนะครับ เป็นตัวล็อกนะครับ ตัวนี้เลยครับ หนึ่งตัวครับ ดึงออกนะครับ ตัวล็อกนะครับ มีลูกยางกันน้ำรั่วนะครับสองตัวนะ ผมจะถอดสายออกก่อนนะครับ ใส่ในส่วนของตัวหม้อต้มนะครับ จากนั้นครับจะมีโทรมาสตัดนะ ถอดออกด้วยนะครับ สองตัวนะครับ มีน็อตสองตัวนะ ผมจะทำการวัดในส่วนของตัวหม้อต้ม ตัวใหม่และตัวเก่านะครับ เพื่อเปรียบเทียบนะครับว่าหม้อต้ม ดี กับหม้อต้มเสียเป็นยังไงนะครับ วันนี้ตัวใหม่นะครับ ตั้งมิเตอร์นะครับ อยู่ที่คูณ สิบ เค เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ตัว เก่านะครับ วัดขึ้นนะครับ ส่วนตัวใหม่นะครับ วัดก็ขึ้นนะครับ วัดเทียบกับตัวเครื่องนะครับผมตัวถังน้ำร้อนนะครับ ตัวเก่านะครับ ดูเข็มนะครับขึ้นนะครับ ตัวเก่าซัดครับแล้วตัวใหม่นะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ วัดอย่างนี้ต้องไม่ขึ้นเลยนะครับผมถ้าขึ้นเข็มกระดิกนิดหน่อยในส่วนนี้ก็คือรั่วนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นเลยครับ คือปกตินะครับ ผมก็จะใส่ในส่วนของตัวหม้อต้ม ตัวใหม่นะครับเข้าไปในวงจรนะครับ ส่วนของตัวเทอร์โมสตัทนะครับ ทาในส่วนของซิลิโคนก่อนนะครับ เพื่อให้ระบายความร้อนได้ดีมากขึ้นนะครับ อีกตัวนะครับ ตัวนี้ลูกยางนะครับ ที่มากับตัวหม้อต้มตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปก่อนนะครับลูกยางกันน้ำรั่วนะครับ ตัวนี้ ตัวเก่าวาล์วน้ำนะครับ เอาออกครับ ดันเข้าไปนะครับ ตัวนี้ตัวล็อก อ่าล็อกไปครับ แน่นเลยนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ นี่เหมือนกันครับ อ่าเรียบร้อยครับผม ขันน็อตนะครับ ยึดไปก่อนครับ จัดในส่วนของตัวหม้อต้มก่อนนะครับ ใส่ตัวล็อกล็อกไปก่อนนะครับ ใส่สายนะครับ ตรงโทโมสตัตนะครับ สายสีดำนะครับ สายอีกเส้นนะครับ จัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราจะทำการนำไปลองในส่วนของตัวระบบน้ำนะครับ ว่าเครื่องร้อนปกติหรือเปล่านะครับ เราจะทำการเทสในส่วนของตัวระบบน้ำนะครับผม จากที่เราเปลี่ยนหม้อต้มไปนะครับ ว่าลูกยางในส่วนของตรงนี้ ตรงนี้มันรั่วหรือเปล่านะครับ เปิดน้ำนะครับ ไม่มีรั่วนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เอทำการเทสในส่วนของตัวระบบไฟนะครับผม ทำการเสียบปลั๊กนะครับผม เสียบปลั๊กให้นะครับ ทำการเปิดสวิตช์นะครับ แต่ผมทำการ เปิดน้ำนะครับผมหลอดไฟจะติดนะครับไฟแสดงสถานะนะครับ ผมจะปรับให้สูงสุดเลยนะครับ น้ำเริ่มอุ่นแล้วนะครับ น้ำเริ่มร้อนแล้วนะครับ ตัวนี้เครื่องใช้งานได้ปกติเลยนะครับผม ประกอบคืนลูกค้าได้เลยครับผม ทำการปิดน้ำนะครับ สรุปอาการเสียนะครับของเครื่องทำน้ำอุ่นยี่ห้อ SHARP นะครับ อาการที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ไฟดับทั้งบ้านนะครับ เมื่อเอาเบรกเกอร์ขึ้นนะครับ ในส่วนนี้นะครับผมมีอะไรเสียหนึ่งชิ้นนะครับ ก็คือในส่วนของตัว หม้อต้มน้ำนะครับ ฮีเตอร์ต้มน้ำนะครับผม เสียในลักษณะนะครับผม รั่วลงกาวนะครับ ซอดลงกาวนะครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับผม